ซีฟู้ดแต่ไม่ต้องเปรี้ยวเยอะนะคะเพื่อนฟันไม่ค่อยดี
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวมันกัดฟันค่ะ
ไม่เปรี้
แล้วก็
ข้าวคลุกข้าวคลุก
ยว
โหนี่เอาแบบ
กะเพรา ข้าวคลุกกะเพรา
ข้าวคลุกกะเพรา
เบซิล fried rice นะคะ
ทำให้กรรมกรกินนะคะมาเยอะๆนี่นะคะ
แตงกวาทิ้งไปเลยค่ะ
ค่ะไก่ไหม
ถามฉันสิฉันกิน
ฉันกิน มันเหม็นนะมันอยู่ข้างๆอ่ะ
มันอยู่ข้างๆ
มันเหม็นอ่ะ
อันนี้เป็นไก่หมูเนี่ยเหรอคะถาม
หมู
เลือกได้เลยค่ะเอาเลยค่ะ
เอาหมู หมูหมูหมูค่ะถามนิดนึง
ค่ะ
เคยไปกินอีกที่นึงอ่ะสิบเหรียญ
ที่ไหนคะ
ยูด็อกยูด็อก
นิวยอร์ก
โอ้
ย้ายมาราคาขึ้นตกใจ
ย้ายโอ้ย้ายมาราคาขึ้น
เปิดเมนูตกใจเลย
เพราะว่ามาไกล
เพราะว่ามาไกล
ย้ายมาไกล
คือต่างพื้นที่เนาะแต่อร่อยเหมือนเดิม
ใช่ตรงนั้นมันหน้ามหาลัยมันเด็กนักเรียนไงคะมันราคา
ใช่
เราเราก็
มี
ถูก
นักเรียนนะ
โชว์บัตรได้ไหมอะ
เราก็นักเรียน
บัตรบัตรนักเรียนบัตรนักเรียน
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Little Moo Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะพาเพื่อนๆมาชมร้านก๋วยเตี๋ยวไทยในอเมริกานะคะ ชื่อว่า Noodle Nation นะคะ อยู่ Mount Terrace ค่ะ ก็ ห่างจากบ้านเราประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีเอง ร้านนี้นะคะตกแต่งได้แปลกตามากๆ คือเราเดาเอานะ แต่ว่าไม่ได้ถามเจ้าของร้านค่ะว่าเจ้าของร้านต้องเป็นคนรักรถแน่ๆเลย ซึ่งส่วนตัวแม่หมูก็เป็นคนรักรถค่ะ ฉะนั้นร้านนี้เราจะต้องมาซ้ำแน่นอน ชอบมุมนี้มากเลยทุกคนเพื่อนๆดูสิ มีสคูลบัสด้วย น่าขโมยไปตกแต่งห้องเรียนเนาะ
กูไม่ทัน
อันนี้เจ้าของนะ
โอ้ย
เจ้าของ
ยำน่ากินนะ
โอ้ จริงด้วย
โอ้ยน่ากินนะ
นี่เป็นยำนะคะยำทะเล
ดีเราจะไม่ต้องพูดเนี่ยมีคนพูดฮะ
หยุด ว่ายน้ำยำทะเล
หยุดสองนาทีมันก็
ไหนเอายำใหม่สิ
ฮะ
ยำใหม่สิ
ยำทะเล ยำทะเล อืม ใครกินกับเธอเนี่ย
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ได้อะ
ก็ sorry sorry
แกะเกะกะวินี้อะไร
เอา ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
เอาเอาเส้นให้ดูด้วยเส้นให้ดูด้วย อะไรอะดีๆน่าเกลียดจัง
น่าเกลียดนะอร่อยตายอันนี้คือ น้ำตกปะ
มันไม่มีถั่วงอกใช่ไหมอ่ะ
อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก
ใช่ปะ ไม่มีถั่วงอกใช่ปะ
จะรู้ไหมอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวส่วนมาก
พี่ปุ้ยจะได้กินไหมวันเนี้ย
นั่นน่ะสิ
ก๋วยเตี๋ยวส่วนมาก
สงสัยสงสัยถั่วงอก
เชื่อเหอะไม่ต้องได้เติมหรอก
ถั่วงอกนี่เขี่ยยากมากเฮ้ยเขา
เอาไว้อันหนึ่ง
พี่เจ
ไม่ถามเลยนะว่าเผ็ดเท่าไหร่อ่ะ
พี่เจชิมดิพี่เจชิมดิชิมอันนี้
เออเนาะ แปลว่าต้องใส่พริกเขาไม่ได้ถามว่าเผ็ดเท่าไหร่
ขอพี่เจชิมแล้ว confirm ด้วยอร่อยไหมอร่อย
ดูอะไรเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ
อืมอร่อยแล้วนะ
อ๋อไม่ต้องปรุงเหรอ
อร่อยปะ
อืม
นี่คืออะไรอ่ะลูกชิ้น
หุย สำหรับพี่โอเคแล้วนะ
โอเคเนี่ยก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
ชิมบ้างชิมบ้าง
ก๋วยจั๊บหมู
หมูกรอบ ไปยัง อืม อืม หมูกรอบอร่อยมาก แล้วมันแบบว่า
แล้วหมูจุ่มอร่อยไหม
หมูจุ่มอร่อยกว่า
แซ่บ
คือมันมันกรอบเลยอ่ะ ไม่ได้หมูกรอบธรรมดานะ หมูกรอบกรอบหมูกรอบกรอบ
ลองลองลอง ขอบคุณค่ะ ไหนลองหมูกรอบกรอบ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เตี๋ยวเป็ด
อ่านี้ลองนี้เลย
ค่ะ
ส่วนอันนี้ผัดกะเพรา
ค่ะ
ไม่อิ่มให้มันรู้ไปแก
ขอบคุณมากค่ะ อุ้ยเต็มโต๊ะเลยอ่ะ อร่อยไหมทุกคน อร่อยเนาะ
ถามเพื่อนคนนี้สิว่าอร่อยหรือเปล่า
อย่าไปยุ่งกับเขา
มีความวุ่นวาย
อ้าว
วิดีโอ แก๊งเราทำไมเนี่ย แกก็ทำตาม พอแล้ว
เสิร์ฟอาหารให้เด็กค่ะ
เรียกอะไรเนี่ยผักเต็มไหมเนี่ย
เลือกผักออก
ออกใส่จานนี้
เจ้าของร้านค่ะ ฝากร้านหน่อยเร็ว
บอกเลยเร็วบอกเลย
เอาทะเลาะกัน
เอาเลยบอกไม่ต้องบอกเลยร้าน ร้านอะไรดูเนชั่น
ร้าน Noodle Nation เมาเล็กเชอเล็กนะคะ แวะกันมาได้นะคะ
โอเคค่ะ เขินเชียว มีเพลงมาอีก
จะบอกว่ารถคันนี้ไม่ได้เป็นขนาดเล็กนะทุกคน ขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเห็นในคลิปอะค่ะ มันอาจจะแบบดูเหมือนคันเล็กนิดเดียว เหมือนแบบเขาอยู่บน อะไรนะ ถังเติมน้ำมัน อย่างนี้เลย น่ารักมาก ชอบมาก ไม่รู้ไปหาซื้อมาจากไหน อารมณ์เหมือนเดินตลาดน้ำที่ไทยค่ะทุกคน ของแบบ จุกจิกน่ารักน่ามาถ่ายรูป ลูกมะพร้าวนะจ๊ะ แต่เป็นยี่ห้อเบียร์จ้า ส่วนมุมนี้นะคะ จะเป็นมุมข้างหลังเราเอง ข้างหลังโต๊ะมีตุ๊กตาหมี เยอะมาก เป็นเหมือนเป็นเซรามิกอะทุกคน
ทุกคนมาเข้าห้องน้ำ ของเล่นเยอะมาก
อันนี้คือหน้าห้องน้ำนะคะ คือเรามาเข้าห้องน้ำแล้วเราก็มาเจอตรงนี้ ตกใจ ของเล่นเยอะมาก บาร์บี้เยอะมาก คือแบบพาลูกมาไม่ได้ร้านนี้อันตรายมาก ต่อมาจะพามาดูทางเดินค่ะทุกคน ของบางอย่างเราก็ไม่รู้จักนะ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบตู้ slot machine อะ แต่ว่าเคยทำงานคาสิโนแล้วแต่เล่นไม่เป็น นี่ ไม่รู้นางไปหาซื้อมาจากไหน จริงๆถ้ามีเวลานะ จะถามเขาว่าเขาซื้อจากไหน อยากได้บ้าง มีแมวเหมียวด้วย
เฮ้ย เพิ่งเห็นว่ามีตู้โทรศัพท์ด้วยอ่ะ
โทรไปได้เมืองโทรไปเมืองไทยได้นะคะ
เดี๋ยวโทรกลับบ้านแป๊บนึงแม่มารับหน่อยกินเสร็จแล้ว
ใช้ ใช้ใช้เป็นเหรอ
นี่ไงก็หมุนไง
ไหน
นี่
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้เนี่ย
มันมีไว้ทำอะไรอ่ะ
เย็บผ้าไง เย็บผ้า
ที่รีดผ้า
ที่รีด
ที่รีดผ้า
ไอ้มั่ว
เอาไม่ใช่เย็บ ก็เห็นไหมเย็บผ้าบอกแล้วว่าเย็บผ้า
ราคา
ราคาวันนี้นะคะ
เอ้าก็ราคาเท่าที่กินวันนั้นสองคนนะที่ใครบอกว่าไปกินกันสองคนเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเหรียญค่ะ ร้านน่ารักมากไม่คิดยำวุ้นเส้นค่ะ
เจ็ดสิบเหรียญคือเขาไม่คิดยำวุ้นเส้น คือช่องเราไม่ดังไงอีนี่เขาดังไงเราก็ต้องเราต้องให้เขาขายเรา
ราคาดีมากค่ะราคาดีมาก
ก็ดีนะสี่ สี่คนน่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ ต้องมาเอาพี่มาด้วยนะ
แม่ อะไรนะ
ต้องเอาพี่มาด้วยนะ
ก็คือพี่ เพราะว่า นี่ชุดคุมธีมมากเลยนะ
ไม่ใช่อ่ะ พี่แจ็คใช่อ่ะ
อย่าลืมไปตำกันนะทุกคน อร่อยมากๆ รับประกัน confirm ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปดูแลเด็กๆก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ